รับแว่นไปแล้วภาวนาว่าธัมมังชัยมังคลัง แว่นที่สาม นามว่าสังฆระวิเศษตามวิสัย รับแว่นไปแล้ว ภาวนาว่าสังฆังชัย มังคลังหรือท่านจำไม่ได้ก็ให้ว่าชัยยะชัยยะทั้งสามครา
จุด เทียนส่งเวียนรอบพิธี ฤกษ์งามยามดีเกษมสุขศรีสโมสร วอนคุณพระ อวยชัยให้ พร ให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา สุขารมณ์ จุด เทียนส่องเวียนรอบพิธี ฤกษ์งามยามดีเกษมสุขศรี สโมสร วอนคุณพระ อวยชัยให้พร ให้พระถาวรวัฒนา สุขารมณ์
เพื่อสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ให้มาลายหายสูญ ภาวนาว่าชัยยะชัยยะในขณะเวียนแว่นพระสุวรรณ
รวมแรงสำราญรื่นชื่นบานในงานฉลองแถบไทย ช่วยเรา ญาติทั้งหลายสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ชูชื่นชมที่ร่มรื่นสำราญฤทัย ชุติมนต์มุ่งหวังตั้งใจ ย อวยพรให้วิโรจน์รุ่งวรานันท์รวมรั
ขอมีดนะครับมีด
กสำราญและรื่นชื่นบานในงานกุศล แถบไทยช่วยดลให้ญาติทั้งหลายสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ชูชื่นชมที่ร่มรื่นสำราญฤทัย ขอ ช่วยบุญมุ่งหวังตั้งใจ อวยพรให้วิโรจน์รุ่งวรานันท์ ญาติทั้งหลายทั่วหน้าต่างพากันมาร่วมสามัคคี รวมบุญกันในวันนี้ให้มีโชคดีโดยทั่วกัน เหล่าเทพธิดา โสภาลาวัน เทพไทยทุกชั้นได้ชุมนุมกันและวิทยาธร ผู้มีคุณธรรมประจำตนเป็นคนดี ซื่อตรงคงที่ไม่มีผันแปรเที่ยงแท้แน่นอน บากบั่นนั้นจริง มิคิดย่อหย่อน แถมช่วยอวยพรแสนสรรเสริญเจริญใจ
ข้างบนเลย เอาไม้มาปักเอาไม้มาเหน็บ
เอ่
ไม้ใบโพไม้ใบโพ
ยครั้น ได้ เวลา
ฟังชิงฟังชิง จะได้ไม่หลอก อย่าใกล้มากมันจะหลอก
ตอนนี้ก็เวียนรำจบครบรอบที่หนึ่งแล้วนะแม่นะ เดี๋ยวหนูจะโห่ดังๆคุณพ่อคุณแม่คณะกรรมการที่อยู่ณที่แห่งนี้ช่วยกันรับนิ้วดังๆด้วยนะจ๊ะ สาธุ
ตั้งใจดีๆเอาความจริง เลยมองเร็วเลย
หยิบเอาแว่น ขึ้นมาจุด หัก เกีย ทั้งหมอสี ให้เวียน เวียนใจ แม่จ๋า ลาที่สองแล้วเดี๋ยวจะให้หมอณัฐอยุธยาเป็นคนตั้งเสียงโห่ลาที่สองเดี๋ยวแม่ช่วยกันรับยิ้วดังๆเนาะช่วยกันเอ้า สาธุ
เดี๋ยวเวียนเทียนเสร็จก็
จากสาย กลับ มารับควาย ทักษิณา วันจบ นบน้อมเสียเลย
เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ
เวลบังคมพระพรหมเอ่ยผู้เรื องเดช แว่นปฐมพระพรหม เอ่ยผู้เรืองเดชให้ชื่อว่าแว่นพระเกศเอ่ยงามเฉิดฉายให้ชื่อว่า แว่นพระเกศเอ่ยงามเฉิดฉาย
ขาแล้วตกใจเสียงโห่
ตกใจเสียงโห่ รอบสุดท้ายแล้วนะแม่นะ แว่นที่สองพองามเอ่ยนามพระนารายณ์ แว่นที่สองพองามเอ่ยนามพระนารายณ์พระหัตถ์ซ้ายทรง สั่งเอ่ยมัง คลาพระหัตถ์ซ้ายทรง สั่งเอ่ยมังคลา
ครบบรรจบ สามรอบเมื่อใดนะครับ มโหราดับเทียนชัยให้นาคอ้าปากไว้เพื่อรับมั่น จะได้เป็นมงคลการสืบต่อไปนะ
แว่นที่สามนามบัลลังก์เอ่ยวา สุกรี แว่นที่สามนามบัลลังก์เอ่ยวาสุกี รูปนาคี คนในแว่นเอ่ยเป็น สง่ารูปนาคี คนในแว่นเอ่ยเป็นสง่า
กราบขอบพระคุณพระครูพิพาทวิจิตรศิลป์นะครับจากพ่อครูทางระเบียบวิจิตรศิลป์นะครับ
เวียนมาบรรจบ บรรจบ ครบสามรอบ เวียนมาบรรจบ บรรจบ ครบสามรอบตามระบอบแบบ โบราณเอ่ยขานไข ตามระบอบแบบโบราณเอ่ยขานไข เอ่ย
เมื่อบรรจบครบทั้งสามรอบ พราหมณ์พิธีโดยพราหมณ์เอิร์ธอภินันท์อมรราชวัฒน์ได้รับเอาแว่นพระสวรรค์เข้าสู่หลักพระบายศรี ในขณะที่พราหมณ์พิธีเสยแว่นเทียนชัยให้ท่านอธิษฐานให้ดี
โหราจึงรับ ซึ่งแว่นใจ โหราจึงรับ ซึ่งแว่นใจ สำรวมใจ แล้วก็ดับ เอ่ยลงฉับพลัน สำรวมใจ แล้วก็ดับเอ่ยลงฉับพลัน
ให้นาคเอกนะนาคประธานอ้าปาก องค์เดียวนะส่วนนาคที่เหลือให้ยกขึ้นมือขึ้นจบอธิษฐาน เอาให้เป็นสิริมงคลชัยพ่อให้พ่อนาคอาวุโส ได้รับเอาขวัญชัยจากพราหมณ์พิธี นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทธังเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุ สัพพทา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสสะพุทธน เมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสกังพุทธปิติพุทธสังมิ สัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรวิวันชเย สัพพะธนัง สัพพราพัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ชัยยะ ชัยยะ ชัยยะประสิทธิเม
ลาสุดท้ายนะแม่นะเอาให้ดังๆเลยนะ สาธุ
อย่างความสุขความเจริญบังเกิดมีแด่ท่านเจ้านาคและบรรดาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จากคณะอมรราชวัตรเอิร์ธอภินันท์พรามพิธีทำขวัญนาคในวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันกับหมอณัฐอยุธยาเพชรสุพรรณ หมอชุติมนต์เพชรสุพรรณในสังกัดทีมงานบ้านพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณให้การสนับสนุน ขอบพระคุณพระครูปีพาทมาตรฐาน